น้ำหยดติ้งติ้ง มีดไม่ค่อยคมเลยผมทนยังไม่ได้รับมีดเลย ยังไม่ได้รับมีดเลยครับผม ผมล้างหมูต้องหลายครั้งมากเลยผมตัวนี้ เพราะว่าหมูผมแช่ฟรีซไว้มันแข็งทุกคน ผมแช่น้ำหลายรอบด้วย แช่แล้วก็นำเอาน้ำออกตั้งหลายรอบ นี่จะเอาเก็บไว้เผื่อผัดกะเพรานิดนึงครับผมทุกคน แช่ตู้เย็นไว้ก่อน ทุกคนครับผมจะใส่พริกแกงก่อนแล้วพริกแกงเผ็ด ใส่เท่าไหนเอาเท่านั้นทุกคน ผมจะใส่น้ำนิดนึง กลัวมันจะไหม้ เดี๋ยวผมปาดน้ำกะทิรอไว้ก่อน กะทิมันแข็งทุกคนแช่ตู้เย็นเอาไว้ ผมแช่ตู้เย็นกะทิเอาไว้ผมทวนเป็นก้อนเลยเมื่อกี้ พอดูผมใส่หมูเลยนะครับ ทุกคนผมจะโรยเกลือครับผม เค็มแน่ๆเลย ระหว่างที่รอผมทวนเดี๋ยวเรามา คลุกข้าวก่อนนะผมทวนให้ข้าวมันติด ข้าวหุงสดๆใหม่ๆครับผมทุกคน เดี๋ยวน้ำออกด้วยเดี๋ยวเช็ค สุดยอด ทุกคนครับผมใส่เกลือเยอะไปครับผมทุกคนแล้วก็ใส่น้ำเยอะไปด้วยครับผมทุกคนมันก็เลยไปเล่นไปเล่นนิดนึงครับผมทุกคนแต่ตอนนี้ผมปรุงเครื่องใหม่แล้วผมทุกคนผมใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วใส่ผงชูรสไปก็ดีขึ้นนะผมทุกคนตอนนี้ก็ได้อยู่ครับผมทุกคนเหลือใส่แค่ใบชะพลูครับผม มาครับผมทุกคนใส่ใบชะพลู เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเบาๆ เสร็จแล้วครับผมทุกคน แกงพริกแกงกะทิครับผมทุกคนใบชะพลูครับผมทุกคนกับหมูสามชั้นที่หั่นมาแล้วครับผมทุกคน แบบง่ายๆครับผมทุกคน อร่อยๆกับข้าวสวยร้อนๆครับผม มาครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูหน่อยผมใส่ใบชะพลูไปทุกคนดีขึ้นมากกว่าเดิมเยอะมากเลยรสชาติ รสชาติได้เลยครับผมทุกคน เดี๋ยวรอใบชะพลูให้เข้าเนื้ออีกนิดนึงก่อนครับผมทุกคน ใบชะพลูอย่างเดียวนะ อืม โอเคแล้วผมทุกคน ดูหน่อย อืม ร้อนได้อยู่ผมทุกคน อร่อยเลยผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมพูดด้วยผมทุกคน สุดยอดมากครับผม นี่ทุกคนดูผมทุกคนนี่ผมตักมาชิมให้ทุกคนดูสักนิดนึงครับผมทุกคน โหดู แตง ใบชะพลูทุกคนหอมหอม โอ้ร้อนอยู่เลยเนี่ย อืม ข้าวสวยร้อนๆได้อยู่ผมทวนเค็มนิดนึง กับข้าวพอดีครับ นี่ทุกคนดู อืม ผมตักข้าวมาผมทวนดู สักสองสามคำ กินกับข้าวพอดี อืม